โยสวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมจะนำเสนอกับสมาชิกใหม่นะครับ นั่นก็คือ นี่ โย โอ้เพื่อน อันนี้จะเป็นแผ่นแบงค์เขาเรียกว่าแผ่นแบงค์นะครับ ไม่มีลายนะครับผมอยากจะบอกว่าตอนแรกที่ไปซื้อแผ่นเจ้าเลิฟเนี่ย ก็อยากจะซื้อแผ่นแบงค์นั่นแหละ แต่ว่าทางร้านเนี่ยเขาไม่มีนะครับ ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเจ้าเลิฟ แต่ว่าเจ้าเลิฟเนี่ยก็ยังมีหน้าที่ต่อไปนะครับ รอติดตามช่วงต่อไปแล้วกันนะครับ ที่ผมซื้อแผ่นแบงค์เนี่ย ผมจะทำลายเองนะครับ จะได้อินดี้ไม่เหมือนใครในโลกเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูผมทำลายดีกว่านะครับ ลายแผ่นใหม่ออกมาเป็นยังไงลองติดตามชมดูนะครับเอาละครับ ตอนนี้มันมีแผ่นแบงค์1แผ่นนะครับ แล้วผมก็มีกระดาษทรายนะ เอ้ย grip tape โอ้เรียกกระดาษทราย grip tape นะครับ เย้ แล้วก็ทำลาย ผมก็จะมี2สีนี้นะครับ สีแดงกับสีดำนะครับ ผมชอบสีแดงนะครับ แล้วก็สีดำเพื่อเอามาตัดกันนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมออกแบบไปแล้วล่ะว่าจะทำลายอะไรนะครับ มันจะเป็นลายลูกศรนะครับผม ลายลูกศร ขึ้นมายันนี่เลยนะครับ ขึ้นมาสุดเลยนะครับ ตอนแรกยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใช้ลูกศรเป็นสีดำหรือสีแดง บอร์ดจะเป็นสีดำหรือสีแดง แล้วก็ตัดสินใจได้แล้วว่าให้ลูกศรมันเป็นสีแดงดีกว่า บอร์ดมันก็จะเป็นสีดำนะครับผม เพราะว่ามันมีอยู่2สี ทำแบบง่ายๆสไตล์ตัวเองนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยก็คงไม่มีสถานที่แบบนี้ทำนะครับผม อยู่ใต้ต้นไม้นะครับผม ดู อาจจะหัวแตกได้นะครับ ถ้าไม่รีบทำให้เสร็จ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะครับ แผ่นที่รองสีนะครับ แล้วก็กระดาษทราย แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับการทำครั้งนี้เพื่อให้ผลงานออกมาดีขึ้นนะครับ ก็คือกาแฟนะครับผม yeah สุดยอดเลย เอาละ เอาไปเริ่มทำดีกว่า แล้วผมก็จะบอกว่าผมก็ไม่ใช่คนที่แบบทำสีอะไรเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นการทำหรือวิธีทำอะไรในวันนี้ไม่ต้องเลียนแบบก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นวิธีผมเอง ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับ ว่าสีนี้มันใช้ยังไงก่อนนะครับผม มันมีวิธีใช้อยู่ เขาบอกว่าทำความสะอาดพื้นผิวที่เราจะพ่นก่อนนะครับ อย่างแรก อันที่2เขย่ากระป๋องสีนะให้ทั่วประมาณ2นาทีก่อนการพ่นนะครับ ข้อที่3พ่นประมาณ1ฟุต 4พ่น2ครั้ง ครั้งแรกนี่แบบเบาๆ ครั้งที่2นี่ ทับลงไปแล้วก็เสร็จนะครับ โอเคก่อนอื่นครับเราทำความสะอาด แผ่นเราก่อนนะครับ ที่ทำความสะอาดมันไม่ยากหรอกครับผม เราไม่ต้องกลัวนะครับ เวลาทำอะไรเนี่ย เพราะเราไม่ใช่มือโปรนะครับผม อย่าไปสนใจอะไรมากนะครับผม เราพอใจไหนก็ทำแบบนั้นแหละ จัดไปเรียบร้อย พร้อมพ่น เอาละครับ ถ้าลูกศรมันเป็นสีแดงนะครับ ผมต้องพ่นสีดำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพ่นสีดำก่อนนะครับ อันแรกบางๆนะครับผม จัดไป เรียบร้อยเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับพ่นไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ แต่ดูสีมัน ยังไงไม่รู้มันไม่ค่อยดำนะครับ เนี่ยครับ แต่เหมือนมันดูเท่นะผมซื้อสีมาแบบเงานะครับดำเงาแล้วก็แดงเงานะครับ โอเค เดี๋ยวเราปล่อยสักพักหนึ่งให้มันแห้งนะครับแล้วค่อย มาฉีดต่อให้มันดำเป็นสีดำกว่านี้นะครับ โอ้โหแต่ลายนี้ก็แบบสวยดีเหมือนกันนะ <laughs> นะครับ ทีนี้จะ พ่นให้มันเป็นสีดำแล้วนะครับ จะเห็นว่าทำที่นี่จะมีลายไม้ด้วยครับ ลายใบไม้นะ <laughs> ช่างมันนะครับผม ธรรมชาตินะครับ โอเคพ่นต่อ เรียบร้อยแล้วนะครับ การลงสีดำ โอ้สุดยอดมาก ตอนแรกคิดว่ามันจะ ออกมาดูแบบกากๆ แต่แบบมันดูแบบสวยมากนะครับผม บอร์ดสีดำนะครับ โอ้เงาวับนะครับ ยอด เดี๋ยวทีนี้ก็จะมา รอให้แห้งนะครับ หลังจากนั้นก็ลงสีแดง ลูกศรสีแดงลงไปนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จสีแล้วเนี่ยเราก็จะมาใส่กระดาษทราย ใส่กระดาษทรายเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาทักกับล้อของเจ้าเลิฟนะครับ มาใส่ในนี้เป็นนั้นว่าเสร็จในวันนี้นะครับ สักครู่หนึ่ง เอาละครับ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการพ่นสีนะครับ ก็คือสีแดงนะครับผม ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น เทลนะครับ ตรงนี้จะเป็นโน้ตนะครับ ก็จะลากปลายลูกศรนะครับ ปืด แล้วก็ปืดปืดอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เราจะ พ่นใกล้ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นพ่นเป็นพื้นอย่างนี้นะครับ เราจะพ่นเป็นเส้น เพราะฉะนั้นจะพ่นใกล้ๆนะครับ ให้มันชัดๆ จัดไป เรียบร้อยแล้วนะครับ แผ่นของเรานะครับ ชื่อว่าแอโร่นะครับผม เย้ นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป กระดาษทรายนะครับ แล้วก็ขูดนะครับ ได้รอยแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ตัดออกนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว วิธีนี้ก็คือเอากระดาษทรายที่เหลือนะครับ เอามาขูด เพื่อให้ตรงนี้มันแบบจะได้ไม่ลอกโอเคทีนี้ก็มาประกอบ truck เรียบร้อยแล้วนะครับ truck ถอดออกมาแล้วนะครับ จากเจ้าเลิฟนะครับ เดี๋ยวเอามาใส่ เข้าไป ให้แอโร่นะครับ โอ้ใส่กีตาร์สักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอ้กว่าจะประกอบเสร็จ เหงื่อแตกมากนะครับผมแอโร่นะครับผมเนี่ย เดี๋ยวมาสรุปทั้งหมดให้อีกทีนึงนะครับผมแผ่นแบงค์ 1,000 บาทนะครับ grip tape 200 บาทนะครับ ส่วนสี กระป๋องละ 45 นะครับผม ถ้าใครกำลังจะซื้อแผ่นใหม่นะครับใครอยากได้บอร์ดที่ไม่เหมือนใครในโลกนะครับ ก็จัดไปแบบนี้นะครับผม พ่นเอาเองไปเลย รับรองไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน อินดี้สุดๆ โอเค เดี๋ยวก็ไปพบกับเจ้าแอโร่ได้ในคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวจะเอาไปลองสนามนะครับ กับครั้งแรกของแอโร่นะครับผม ส่วนการทำบอร์ดที่ไม่เหมือนใครในโลกก็คงจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าได้ไอเดียอะไรใหม่ๆไปนะครับ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะ ทำได้ดีกว่าผมอย่างแน่นอน โอเคจัดไปแล้วเจอกันในวิดีโอหน้า อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้ว ออกไปใช้ซะ เย้แอโร่นะครับผม ลืมไปนะครับ เหลืออีกอย่างหนึ่งเกือบพลาดนะครับ ก็คือ ไอ้ สัญลักษณ์ที่บอกว่า tail กับ nose นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นน่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะไม่รู้ว่าไหน tail ไหน nose ไง เรียบร้อย เสร็จ สมบูรณ์ สมบูรณ์นะครับผม นี่เราก็จะรู้แล้วว่าตรงไหน tail ไหน nose นะครับผม ทีนี้มันก็จะเล่นง่ายละ จัดไป เกือบลืมเลย บ๊ายบาย จบๆ